โอ้ ไปเวลาเลยบ่เนี่ย มึงอย่าไปแบบเวลากูเลยแมันบ่ มึงสิไปจากกูนี่มึงสิ
มึงดับรถก่อนมึงดับรถก่อน
ครับโอเค
เบ้าบาด
ไปแบบเวลากูเลยบอกเพื่อน
กูเคยบอกว่า กูใช้ชีวิตมื้อละ1/4เป๊ก บ่แปลก ที่เฮาเป็นหมู่กัน เพราะว่ามึงกับกูก็คือกัน
นี่เด้รถมึงอ่ะ
รถกูติ อ้อมกอดเงื่อน
เป็นได้แรง
ละกันละกันละกัน
ที่รักเราไปขับรถเล่นกันไหม
จะผมมั่งนะ เอา เออ ตากูนะ แม่มึงนี่กูลืมสตาร์ทรถ ไปแล้วบักลัง E20 กูหากูได้เพื่อน แม่งน้ำมันเบิดบ่ หากูได้ โอ้ย
แม่มันนี่
มือ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ ห้องนี้ เวลานี้ พวกมึงทุกคนอยู่นี่ ดื่ม ให้กับหี มาตำของกูติ
เมียกูติเนี่ย กูไปได้บรรทัดไหนวะ น้องมึงบ่เนี่ย
เออ
สูก็ได้พูละขวดแท้ กูก็ได้กินตัว กูก็เดินชัว
บ่เป็นหยังห่านใหม่กูเข้าใจมึง
กูซื้ออะไร
ห่านใหม่
มึงซื้อหยัง
ฮะ
มึงซื้อหยัง
ลัง
ลัง EN 20
มึง
ผมซื้อ
พอ
พอ
ได้ละมั้ง
ได้แล้วมั้ง เมียกูเลย
อ้าวว่าไงมีชัย บนมีอาเลย
มีใจ
อย่าเฮ็ดย่อยร้ายน้ำตาลสดหมดกัดไฟกัดกูมาเลย
ซื้อยังอ่ะ อะไรซื้อยังเนี่ย
โอ้
มึงท้องบ่เนี่ย กลัวมันเป็นโรคขี้แก้น ผมว่าเป็นลูกกูหรอกกูว่า
ดื่มให้กับครอบครัว
บ่ว่ามึงสิอยู่ไกลส่ำใด บ่ว่ามึงสิอยู่ไกลไปอีก1/4เป๊ก หรืออีกวงหนึ่ง มึงสิอยู่กับกูเสมอ ตลอดไป แต่ว่า กรุณาไปซื้อหัวปลาค่อมาเพิ่มอีกก่อน ตอนนี้เบิด
It's so spice himself, still spice peace, skin, super so this. จานจบจานจบประสานช่วยนะประสานช่วยนะประสานช่วยนะ Small space, sorry you said, it's been so there was something, but still, so.
เอาเฮ้ยรถเป็นแมงอย่างวะ
พอรถอีแต๊กเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยบ่รู้ว่ะมันเป็นติดติดเอ้ยดับดับจังไดบุรถเป็นหยังบุเนี่ยสายคันเร่งเนี่ยบ่ดีเนี่ยจักเป็นแมงหยังบุเนี่ย
ทำไมไม่ใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าอีโวล่ะ
คัดตาเรียบร้อย
ฮะ
ครบแล้ว
ไปสตาร์ทรถ
เก็บของกลับบ้านเก็บของกลับบ้านไปเรียบร้อย
พอเรียนท่านนี่นะ
เด้อ
เออทำนี่แหละเจ้า
ทำนี่
เออ
โอ้ยอย่าว่า
ดังเลยดิคลิปนี่
ฮะ
นี่ท่าหน้าท่าตานี่
แมน
ดังเลย
มืดมือ
เออ
ทำนี่
แมน
โอ้ตายแล้ว
ตาย
สตาร์ทรถก็
ตายแล้วเฮ้ยตายแล้ว
เอาดิหมดแล้วไป
สตาร์ทรถ
ข่อยยังบ่ได้ออกจากฉากเลยไอ้
ยังเกาะ
ยังบ่ได้ออกจากฉากเลยไอ้
โอ้ยตายแล้ว
ไปเก็บของกลับบ้าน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  กลับบ้านกลับบ้าน
ทำนี่แหละ
มืดมือ
หมายถึงมาถ่ายงานเป็นมือ
บ่ถ้าตัวดำอยู่เลย
โอ้ยตายแล้ว